สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Shoot or Die ฮะ สำหรับตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ จะเป็นตอนที่ อ่า น้องจากทางบ้านเขาส่ง inbox ข้อความมาในแฟนเพจนะฮะ น้องเขาอยากให้สอนวิธีแต่งภาพสไตล์พิมฐานะฮะ ตอนแรกผมก็งงว่าพิมฐาคือใครคืออะไรยังไงฮะ ก็เลยลองไป search ดู อ๋อ คนนี้นี่เองนะฮะ ก็พยายามหารูปต้นฉบับที่ อ่า องค์ประกอบโทนสีของภาพโดยรวมฮะ จะใกล้เคียงกับของตัวของพิมฐานะครับ แล้วก็เอามาลองปรับแต่งดูทีนี้ก็ได้โทนออกมา ก็ใกล้เคียงฮะ ถือว่าใกล้เคียงเลย เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับนี่นะฮะ เราก็จะเห็นภาพที่ผมแต่งเสร็จแล้วนะครับ มา เดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ ก่อนและหลังนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า ภาพของพิมฐาเขาเนี่ย จะออกเป็นภาพ high key นะฮะ ออกเป็น high key โทนสว่างนิดนึง แล้วก็ตัว temp อุณหภูมิแสงของภาพนะฮะ ก็จะอยู่ไปทางสีฟ้าหน่อยๆนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าฮะ อันดับแรกนะฮะ อย่างรูปเนี้ย ตรงส่วนของอุณหภูมิสีนะครับ มัน มัน ผมว่ามันโอเคอยู่แล้วแหละ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าๆเนี่ยฮะ เราก็เลยจะข้ามตรงส่วนของ White Balance ออกไปนะครับ ลงมาตรง Exposure เลยครับ เราดัน Exposure ขึ้นมาเลยครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ก่อน แล้วเราก็มาลดไฮไลท์ลงครับ เดี๋ยวขอข้าม Shadow ไปก่อนนะฮะ มาที่ White ก่อนครับ ดัน White ขึ้นมาฮะ เพื่อให้ภาพมันใสนะฮะ ดัน Black ขึ้นมาครับต่อมานะฮะ ให้เราลงมาดูในส่วนของ Vibrance นะฮะ Vibrance เราลดลงหน่อย อ่ะ เราก็จะเห็นว่า ภาพมันก็ จะเริ่มสว่างแล้วฮะ ถ้ามันสว่างไม่พอเราก็ ดัน exposure ขึ้นมาอีกสักหน่อยฮะ ในที่นี้ผมเอาสักหนึ่ง ดัน contrast ขึ้นมานิดนึงครับ ให้ภาพมี contrast หน่อย เดี๋ยวเราเปิดตัวอย่างดู นี่ฮะ แสง แสงก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงแล้วนะฮะ ต่อมาครับเราลงมาดูในเรื่องของ Color นะฮะ อันดับแรกฮะ สีแดงเราดันสีแดงขึ้นมาหน่อยครับ ให้ตรงส่วนของผิวมีอมชมพูหน่อย ดัน luminance ขึ้นมาฮะ ส่วนสีผิวสีส้ม ดัน Sat ขึ้นมานิดเดียวครับ แล้วก็ปรับ luminance ขึ้นมาครับ ให้ผิวสว่าง ต่อมาในส่วนของสีฟ้านะฮะ เราปรับมาทางขวาหน่อยครับ ปรับ hue มาทางขวานิดนึง Saturation ลดลงครับ Luminance ตรงนี้ก็ตามใจชอบนะฮะ มาถึงสีชมพู สีชมพูเราดัน Sat ขึ้นมาครับ ปรับ Luminance ขึ้นนิดเดียวฮะ โอเค ถ้ารู้สึกว่า ตรงใบหน้าเนี่ย แสงโอเวอร์ไปหน่อยแล้วก็มาลดไว้ลงนิดนึงฮะ อ่า ประมาณนี้ มาในส่วนของ Split Toning นะฮะ เราปรับ hue ไปทางสี ฟ้านะฮะ สีฟ้าสีเขียวน้ำทะเลหน่อยฮะ อ่า ดัน Sat ขึ้นมา นิดเดียวครับ ไม่ต้องเยอะ Shadow เดี๋ยวขอดูตัว Shadow จะเอนไปทางสีชมพูหน่อยนะฮะ อ่า แล้วก็ดัน Sat ขึ้นมาครับ ทีนี้ balance เราก็ดูตามความเหมาะสมนะฮะ ในที่นี้ผมก็จะอยู่ประมาณ ประมาณนี้ ต่อมาเราก็กลับมาดูรายละเอียดภาพโดยรวมฮะ ส่วนของ Shadow ถ้ามันจม ลึกเกินไปเราก็ดันขึ้นมาหน่อย สีผิวดูจืดไปหรือเปล่า ถ้าจืดไปเราก็ มาเพิ่มแซด ขึ้นนิดนึงฮะ เราก็เก็บรายละเอียดโดยรวมนะฮะ ของฉาก คือจริงๆ จริงๆภาพของพิมฐาเขาเนี่ย ให้ผมเดาก็คงน่าจะใช้เป็น อ่า เนี่ยครับ อย่างที่หัวข้อเขาขึ้นมาเนี่ย ใช้เป็น preset ในแอปของ วี เอส ซี โอ เลยนะฮะ แต่ในที่นี้ผมก็เลยลองเอามาแกะโทนลงใน Lightroom นะ เผื่อใครจะเอาไปใช้ ในงานต่างๆนะฮะ ก็ต้องขอบคุณ <laughs> พิมฐาเขาด้วยนะครับ ที่ต้องขออนุญาตเขาด้วย เพราะว่า อ่า เปิดรูปของเขามาเป็นตัวอย่างนะฮะ โอเค เราก็มาเช็คดูว่าภาพรวมขาดอะไรตรงไหน อ่ะ contrast เรารู้สึกว่ามัน contrast ยัง ยัง ยังเขาเรียกอะไรอ่ะ contrast มันยังต่ำไปนะฮะ อย่างของเขานี่ contrast ตรงสังเกตตรงเส้นผมเขาก็จะมีมิติสีดำอยู่นะฮะ เราก็อาจจะมาลด black ลงหน่อยฮะ อ่ะ ทีนี้ถ้าตรงฉากเรามันมีตรงไหนที่มันมืดหรืออะไรเงี้ยครับ เราก็ ใช้พวก Gradient Tool นะฮะ ปาดขึ้นมาเลยครับ อืม เดี๋ยวนะ นี่ฮะ ปาดขึ้นมาครับ เพิ่ม exposure แล้วก็ปาดขึ้นมาให้ โทนโดยรวมของภาพนั้นดู สว่างนะฮะ โอเค ถ้าเป็น ส่วนของเสื้อน้องบัณฑิต ยังดู อ่า shadow เยอะไปหน่อย เราก็ ปรับ black แล้วก็เอาบัตรมาระบายลงไป คือตรงส่วนของตรงนี้มัน มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วฮะ ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดของภาพในภาพของแต่ละคนแหละ เราก็อยากให้ดูใน ตรงส่วนนี้ฮะ ตรงส่วน basic กับตรงส่วน Color แล้วก็ Split Toning ที่ผมได้อธิบายไปตั้งแต่ตอนต้นนะฮะ ใครดูไม่ทันก็ลอง กด อ่า ถอยหลังไปแล้วก็กด pause ดูทีละขั้นตอนนะครับ อ่า ดู before กับ after เห็นไหมฮะ เท่านี้เราก็จะได้ภาพ ลักษณะ High Key คล้ายๆของพิมฐาแล้วนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆผู้หญิงหลายๆคนนะฮะที่ใช้ Lightroom ในการแต่งภาพถ่ายของตัวเองนะฮะ หรือเป็นประโยชน์กับช่างภาพที่ มีสาวๆเขาขอมาให้แต่งภาพสไตล์ของตัวพิมฐาเขานะครับ ก็ต้องขอบคุณ อีกครั้งนะฮะกับทาง พิมฐานะครับ ก็ขออนุญาตที่เอารูปมาเป็นแบบในการแกะโทนสีนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับ Shoot or Die ครับ สวัสดีครับ